จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะร่วมกับวัดพนัญเชิงวรวิหารจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกหลวงพ่อโตครบ หกร้อยเก้าสิบเก้า ปีถวายเป็นพุทธบูชา ที่พระวิหารพระพุทธไตรรัตนนายกวัดพนัญเชิงวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยาสมเด็จพระพุทธจารย์ สนิทชวนะปัญโยกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประธานฝ่ายฆราวาสในการพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงวรวิหารครบ หกร้อยเก้าสิบเก้า ปีซึ่งปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง เมษายนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและถวายพระราชกุศลถวายพระพรชัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์โดยมีเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายกเหล่ากาชาดจังหวัดส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี สำหรับหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโดยได้ก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหน้าตักกว้าง ยี่สิบ เมตรเศษสูง สิบเก้า เมตรเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยเคยได้รับความเสียหายในสมัยเสียกรุงแต่ได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาโดยตลอดจนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าให้บูรณะใหม่หมดทั้งองค์และพระราชทานนามใหม่ว่าพระพุทธไตรรัตนนายกเรียกกันในเป็นสามัญว่าหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงหรือที่ชาวจีนเรียกกันว่าซัมปอกงประดิษฐานอยู่ในพระวิหารวัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา